สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปากแซบคอมเมนต์ของเราเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe และกดไลค์ให้แอดรบกวนกดด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ วันนี้มีข่าวมาเล่าเนาะเออแอบสะใจเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ชาวป่าพยายามกันมาหลายต่อหลายทีเนาะแต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จสักทีสำหรับคนป่า ในเขาเรียกอะไรในความพยายามที่จะเคลมน้ำยาขนมจีนของไทยนะครับ ไปจดทะเบียนกับยูเนสโกนะครับ ถ้าถามแอดว่าทำไมยูเนสโกถึงไม่รับขึ้นทะเบียนอีน้ำบันจอกที่เลียนแบบน้ำยาขนมจีนไทย ของเขมรนะ แอดว่าเป็นเพราะยูเนสโกเขาน่าจะคิดว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขมรหรือว่ามีอะไรที่เป็นบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของเขมรอยู่ใน อาหารชนิดนี้เลยอ่ะ การที่เขมรพยายามเลียนแบบเขาเรียกว่า เลียนแบบน้ำบันจอกของตัวเองเนี่ยให้คล้ายกับขนมจีนน้ำยาของไทยอ่ะมันเลยยิ่งทำให้ความน่าเชื่อถือของตัวเองอ่ะตกต่ำลงไปยิ่งกว่าเดิมอีก แต่ก่อนแอดไปเขมรนะครับไอ้น้ำบันจอกของเขมรเนี่ยมันมีมานานแล้วจริงๆแอดเคยเห็นนะแอดเคยทานด้วยแต่ว่าแต่ก่อนมันไม่ได้รสชาติแบบนี้ มันก็คล้ายๆไทยอยู่แต่มันไม่ได้เหมือนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้นะครับมันเหมือนขนมจีนเส้นสดอะที่เราจับเส้นๆเนาะมันไม่ได้ทำสำเร็จรูปมันเป็นทำต่อครั้งนะครับทำเองอะทำมือแล้วเส้นมันจะใหญ่ๆหน่อยเนาะแล้วก็กินกับพวกน้ำต้มปลาที่มีกะทิหรือว่าแกงปลาที่มีกะทิอะไรแบบนั้นนะครับ เออแต่ว่าปัจจุบันที่แอดไปมาคือมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปหมดเลยคือเปลี่ยนไปเป็นกลายเป็นว่าเหมือนขนมจีนน้ำยาไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคือในโต๊ะเขาอะนอกจากอีน้ำยากะทิแกงแกงปลาอะไรเงี้ยครับเขายังมีแกงน้ำยาแกงป่าน้ำยาแกงเขียวหวานน้ำยาแกงพะแนงอะไรแบบนี้ด้วยอะแล้วเครื่องเคียงก็จะเป็นแบบวางผักต่างๆให้กินแบบแบบเหมือนร้านอาหารร้านขนมจีนน้ำยาบ้านเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เลยครับ คือแอดก็อยากจะถามคนป่านะว่าเออกล้าเนาะหน้าด้านเนาะ <laughs> คือถ้าเป็นของเขมรจริงอะทำไมมันยังเรียกว่าน้ำยากะทิอะ คือที่จริงที่ที่เขมรนะครับเขาจะทับศัพท์คำว่าน้ำยาน้ำบันจอกเนี่ย ที่เขมรเขาจะทับศัพท์คำว่าใช้คำว่าน้ำยาเลยนะ เออคือน้ำยาซุปอย่างเงี้ยเลยครับทั้งที่เขมรเขาไม่มีคำว่าน้ำยาในภาษาของเขาคือเขาไม่รู้เลยครับว่าคำว่าน้ำยาเนี่ยมันแปลว่าอะไร เออคือแอดก็งงว่าเออถ้าไม่รู้แล้วจะไงแล้วมันแต่ว่าน้ำยามันมีความหมายในไทยว่ามันคือน้ำยาของกะทิเราเนาะแอดก็คิดว่ามันก็น่าจะเหมือนอีออมกอะ ออมกอันนี้แอดขึ้นให้เนาะออมกก็คือห่อหมกเขมรนะครับเพื่อนเพื่อนจำได้เนาะออมกเขมรเนี่ยคือแต่ก่อนออมกเขมรนะมันไม่ได้หน้าตาเหมือนห่อหมกบ้านเราเลย เออแต่พอคนเขมรเขามาทำงานที่เมืองไทยแล้วเขากลับไปที่เขมรนะเขาก็เปลี่ยนให้ออมกของเขากลายเป็นห่อหมกของเราที่แบบทำอยู่บนกระทงเสียบไม้สวยงามอะไรเงี้ยเลียนแบบแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดอะไรเงี้ยคือแต่ก่อนออมกของเขามันไม่ดูสวยงามขนาดนี้มันจะเหมือนขนมเทียนใส่ไส้อย่างนั้นนะครับที่แอดจะอธิบายอย่างเดียวที่แบบหนีบอย่างนั้นนะมันไม่ได้เป็นรูปกระทงอ่ะแล้วข้างในมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยเพราะว่าเขา ใส่พวกเหมือนน้ำอะไรสักอย่างเหนียวๆลงไปอะครับมันไม่ได้เหมือนของเราจะเป็นแห้งๆเนาะฝาดๆหน่อยถ้าเป็นห่อหมกเราแต่ห่อหมกของเขาจะออกเหนียวๆนะครับ ซึ่งอีน้ำมันจอกเนี่ยก็เหมือนกันแอดว่าแต่ก่อนมันก็ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแอดคิดว่าคงมีคนเขมรที่มาทำงานที่เมืองไทยเราอะแล้วก็พอกลับไปก็แห่เอาสูตรไปแล้วก็แห่เอารูปแบบของร้านในเมืองไทยไปแล้วก็ไปทำที่นู่นจากนั้นก็ตอแหลเองว่าเออ เป็นสูตรดั้งเดิมอันนี้เป็นของเขมรโบราณอะไรแบบเนี้ยนะครับแอดก็แบบเออสมน้ำหน้าแล้วที่ยูเนสโกปัดตกไม่รับจดทะเบียนนะคือถ้ารับจดทะเบียนก็บ้าแล้วครับ เออแล้วก็ที่จริงแล้วนะครับไอ้คนป่าเนี่ยก็พยายามจะยื่นจดทะเบียนอีน้ำบันจอกเนี่ย เออหลายครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวนะโดยเขมรได้ยื่นจดทะเบียนอีน้ำบันจอกเนี่ยครับในสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเนี่ยตอนที่แอดรู้นี่คือโดนยูเนสโกปัดตกเนี่ยไม่ล่าสุดที่แอดไปดูนะครับไม่เจออยู่ในบัญชีเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคือน่าจะโดนแบบปัดตกไปเรียบร้อยนะครับโดยทางเขมรเท่าที่แอดไปหาข้อมูลมาเนาะเขาบอกว่ายื่นจดทะเบียนอันนี้ครับไว้ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสี่แล้วเนาะก็แบบยื่นมาสามปีแล้วอะเออแต่ว่ายูเนสโกก็ไม่อนุมัติสุดท้ายก็คือปัดตกไปเลย สาเหตุที่ไม่อนุมัติก็น่าจะรู้ๆกันนะครับเพราะว่าหลักฐานที่เขมรยื่นนะนะมันไม่น่าเชื่อถือ รู้อยู่แล้วเขมรเขาเก่งเรื่องการสร้างหลักฐานปลอมๆอ่ะไม่รู้ไอ้นี่ได้ให้พระไปนั่งสวดเหมือนตอนชุดไทยหรือเปล่าอยู่ดีก็เอาพระไปสวดที่ยูเนสโกอ่ะคือปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะคนปกติที่มีสมองที่ไหนเขาจะทำอย่างนั้นนะเออคงไม่ได้บอกว่าเป็น เป็นน้ำยาที่ผีมาบอกเหมือนตอนว่าวนะที่บอกว่าเออว่าวเนี้ยเป็นของเขมรเราเป็น original เพราะว่าผีบอกประหลาดอะตลกคิดได้ไงอะคือมันดูปลอมมันเปลือกมันมั่ว คือใครเชื่อก็โง่เต็มทีแล้วครับรูปถ่ายโบราณก็ไม่มีน้ำยาแต่ละประเทศเขาเรียกน้ำยาแต่ละประเภทมาจากไหนใครคิดค้นก็ไม่มีหลักฐานบอกแต่ว่ามีมานานแล้วนานแค่ไหนก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมด คือมีมานานแล้วพูดแค่นี้ใครจะเชื่อลองมาเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างไทยเรานะครับเรามีทั้งวิดีโอมีทั้งรูปถ่ายมีการเก็บข้อมูลหลักฐานไว้ครบเลยนะว่า น้ำยาชนิดนี้มาจากไหนเป็นของภาคไหนเราดัดแปลงมาจากประเทศอะไรเราได้รับวัฒนธรรมมาจากประเทศอะไรแล้วเอามาดัดแปลงคิดค้นใหม่ในแบบตัวเองเนาะคือของไทยเรามีแบบบันทึกไว้ทั้งในรูปแบบรูปถ่ายบันทึกไว้ในรูปแบบวิดีโออะไรเงี้ยที่เก่าสุดที่เห็นก็คือมีวิดีโอการสอนทำขนมจีนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วคิดดู นอกจากนี้นะครับเขาเรียก ผู้เชี่ยวชาญประจำภาควิชาอาเซียนภาษาเขมรนะครับนักวิชานักวิชาการนะแอบไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อผิดไหมนะครับเขาชื่อคุณวันเพ็ญคุตรานนท์นะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็เขายังเป็น นักวิชาการอิสระเชื้อสายมอญเนี่ยเขา อธิบายตรงกันนะว่าอีชื่อนำบันจกเนี่ยมันประกอบด้วยคำว่านมนำเนี่ยแหละครับ นมบันจอกที่จริงมันออกเสียงว่านมบันจอกนะแอดออกผิดต้องโทษทีครับนมเนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไรมันมาจากภาษาไทยแหละครับคือขนมนั่นแหละแปลว่าขนมคือแต่ก่อนมันน่าจะใช้ทานเล่นนะครับถึงเรียกว่าขนมส่วนคำว่าบันนี่มันมามันเป็นภาษาเวียดนามแปลว่าแป้งนะครับอืมแปลว่าแป้งเหมือนขนมขนมบันนะครับที่เรากินนั่นแหละมันแปลว่าแป้งในภาษาเวียดนามครับส่วนคำว่าจอกเนี่ยมันแปลว่าจับหยิบจับเพราะว่าที่จริงแล้วในนี้เขาบอกว่ามันแปลว่าจับเพราะว่าชาวเขมรใช้มือกินแต่จริงแล้วแอดคิดว่ามันน่าจะแปลว่าจับเพราะว่าแต่ก่อนใช้เขมรเขาใช้มือทำเส้นครับเขาก็เลยดันออกไปอย่างนี้แล้วก็ใช้มือจับให้มันเป็นก้อนๆเหมือนเราจับขนมของไทยเราก็เรียกเป็นจับนะขนมจีนหนึ่งจับอะไรเงี้ยครับมันน่าจะเป็นจับในความหมายนั้นมากกว่า แต่ตอนนี้นะครับชาวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้ชาวเขมรปัจจุบันเขาเปลี่ยนเนาะนักวิชาการเขาบอกว่าอะไรอ๋อเขาบอกว่าตอนนี้ที่แอดไปล่าสุดคือชาวเขมรส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้กินด้วยช้อนแบบเราเนาะเขาจะใช้ตะเกียบกินเหมือนกินขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยวอะเออกินเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นนะแต่ว่ากินกับขนมจีนนะครับเออก็จะแปลกๆนิดนึงเนาะ โดยเขาได้บอกอีกนะเพราะว่าเข้าใจว่าคงได้รับอิทธิพลมาจากจีนในการกินแบบนี้นะครับในหนังสืออ้างอิงอันนี้แอดขออ่านแล้วกันเนาะเพราะว่าโหยาวเหยียดมากเลยประวัติของเขาสมัยเขมรเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ยังจดบันทึกไว้นะครับว่า นมบันเจาะเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากสยามในช่วงที่กัมพูชาตกเป็นประเทศราชหรือว่าเป็นเมืองขึ้นแก่สยามนะครับ แม้สยามจะรับเอาวัฒนธรรมเขมรเข้าไปในราชสำนักบ้างคือเราเข้ารับของเขามานิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าในทางกลับกันสยามก็ได้ถ่ายทอดวัฒนธรรมของตนเองแก่เขมรด้วยการ สอนวิธีการทำอาหารเขมรที่ได้รับอิทธิพลจากสยามมักจะเป็นอาหารที่ทำจากกะทิกะปิและน้ำปลาเพราะในสำรับอาหารเขมรดั้งเดิมกะทิจะเป็นตัวบ่งบอกว่าอาหารชนิดนั้นเป็นของหวานเท่านั้นนะครับก็คือแต่ก่อนสรุปง่ายๆคือเขมรเขาถ้าอะไรที่มีกะทิอยู่ในนั้นจะเป็นขนมนะครับเขาไม่เคยเอากะทิมาทำเป็นของคาวเลยอะไรที่มีอยู่กะทิอยู่ในของคาวจะเป็น อาหารที่รับไปจากสยามทั้งหมดนะครับ อาหารเขมรที่ได้รับอิทธิพลจากสยามเช่นซอมล็อกติ ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับแกงเขียวหวานของไทยและนมบันเจาะที่มีลักษณะใกล้เคียงกับขนมจีนน้ำยาของไทยถือเป็นการเปลี่ยนทัศนคติในการใช้กะทิสำหรับอาหาร หวานไปโดยสิ้นเชิงนอกจากนี้ยังมีขนมที่ได้รับอิทธิพลจากไทยไปอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวเขมรโบราณเรียกว่าของกินสยามเช่นทองหยิบฝอยทองตะโก้เม็ดขนุนวุ้นกะทิ สังขยาฟักทองและข้าวเหนียวสังขยาเป็นต้นนะครับคือเราจะได้เห็นเนาะอย่างตอนนี้เขมรเขาชอบพยายามเคลมอาหารไทยอ่ะอีขนมพวกนี้จะจัดอยู่ในสำรับที่เป็นสำรับยกขึ้นมาแล้วเขมรเขาจะชอบจัดงานเคลมวัฒนธรรมไทยโดยการ ทำมานั่งขายขนมหวานพวกนี้คือดูยังไงก็เป็นขนมที่ได้รับอิทธิพลจากไทยอะแต่ก็ตอแหลว่าตัวเองเป็นต้นตำรับอย่างนี้แหละมาใส่ชุดไทยแล้วก็นั่งบ้าๆบอๆกันนะครับ คือเขาเรียกว่าการพยายามแอบอ้างอย่างหน้าด้านของเขมรเนี่ยคือเขาพยายามหลายครั้งนะที่จะพยายามจดทะเบียนอีนำบันจ็อกเนี่ยเป็นมรดกโลก มันก็สมควรนะที่จะโดนยูเนสโกปัดตกตลอดนะครับแม้ว่าจะพยายามคือเขาเรียกว่าอะไร คืออย่างไทยเราเองนะครับ เราไม่ได้บอกนะว่าเราเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของขนมจีนหรือเปล่าเพราะว่าที่จริงอีเส้นประเภทนี้มันมีที่เวียดนามและที่จีนมาก่อนแล้วเออเพราะอาหารไทยหลายๆอย่างอ่ะมันก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนอินเดียมาลายูอะไรเงี้ยครับแต่ของเราเรามีการต่อยอดนะคือเราไม่ได้รับมาทั้งอันแล้วก็ก๊อปแล้วบอกว่าเป็นของเราเราแค่รับมาแล้วเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของเราให้มันเข้ากับคนในท้องถิ่นแล้วก็ทำใหม่ให้มันดีขึ้นแล้วเราก็ทำให้มันเป็นในรูปแบบของเราเองนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอะไร คือเรามีการเปลี่ยนแปลงแต่ของเขมรมันไม่เหมือนกันไงคือเขมรนะเขาคือลอกไปทั้งอันเลยลอกไปทั้งอันแล้วพยายามเลียนแบบแล้วก็ทำให้เหมือนต้นฉบับเลยแล้วก็พยายามอ้างว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดแทนมันก็เลยต่างกันกับของเราไงเราไม่เคยอ้างว่าเราเป็นต้นกำเนิดแต่เราแค่บอกว่าเราปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นในรูปแบบของเรามันก็เลยเป็นของเราแค่นั้นเองนะครับ โอเคจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ขอสมน้ำหน้าแล้วกันนะครับที่โดนปัดตกนะครับ โอเควันนี้แอดไปแล้วนะครับยังไงแอดฝากทุกคนกดไลค์และกด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ